สบายดีสบายดีตอนเที่ยงพี่น้องสบายดีเด้อ เฮ็ดสิ้นแห้งแดดเดียวแล้วแล้วก็ว่าสินอนพักผ่อนน้องสาวก็โทรมาลงมากินข้าวเปียกว่ะอืม ข้อยสิไปแนวใดล่ะบาดนี้แดดก็แดด รถจักรก็บ่มีถ้าถ้าน้องชายเลิกแต่การจักหน่อยสิให้เขาขี่รถไปส่ง เออบ่ซั้นก็ดุก็สิย่างลงไปจักหน่อยก็บ่ได้ไกลดอกหนึ่งกิโลแต่เรือนน้องเรือนแม่นี่แคมทางเรือนน้องอยู่อยู่ส้นบ้านข้อยสิย่างลงไปซุมเจ้า เออแดดก็อย่าใส่หมวกข้อยก็นุ่งเสื้อแขนยาวอยู่ ก็เลย <laughs> เอาอันนี้เด้หมักเผ็ดแล้วก็น้ำตาลโตเฮาเวลาเฮาไปกินข้าวเปียกซื้อข้าวเปียกมาแต่ร้านแล้วเพิ่นสิให้อันนี้ให้แต่ว่าเฮาบ่ได้ปรุงเฮายัดใส่ตู้เย็นเมี้ยนข้อยสิถือลงไปใส่ เพราะว่า ปรุงแซ่บๆแล้วก็ถือมะนาวไปนำหน่วยหนึ่ง อยู่ร้านน้องก็มีแต่ว่าข้อยก็ซื้อมาแต่ตลาดคือกันข้อยก็เลยถือลงไป ข้อยมักกินส้มๆ บ่ได้โทรหาอันน่ะนางๆซ้ำจักสงสัยไปเก็บเหล็กไปเก็บโยมอยู่เจ้าข้อยสิย่างลงไปเอาหมวกก่อน ใส่หมวกก่อนซุมเจ้ามันแดด น้องสาวข้อยก็ไปตลาดเพราะว่าน้องข้อยขายเครื่องเด้ไปตลาดแต่เช้าไปเจอกันอยู่ตลาดมื้อเช้านี่ว่าสุเพิ่นซื้อหยังมาเฮ็ดกินว่าซื้อข้าวเปียกมาต้มว่า ข้อยกำลังสิย่างไปซุมเจ้าพอดีน้องโทรมาว่าให้น้องชายมารับแล้วว่าไป ไปย่างย่างไปเจอน้องข้อยมันมารับ อยู่ปากทางพู้นแหละย่างไปขี่รถอยู่ปากทางก็ได้ เรือนแม่ข้อยสิหยับลงอะนะแต่หน้าทางลงมาเด้อหากแต่ดินมันก็ใกล้ทางหั้นแหละแต่ว่ามันสิมีหลายหลังติดกันอยู่จ้ะ ไป บ่มีฮอดรถฮอด บ่มีฮอดรถบ่มีฮอดหยังเลยซุมเจ้าเอ้ยสิขี่ไปนั่นไปนี่ก็ยาก แค่ว่าหมู่มารับน้องมารับก็ได้ไป แค่มันไกลไกลก็บ่ได้ไปดอกซุมเจ้าเอ้ย ยากนำรถนำรางบ่มีฮอดรถสิขี่ เอ้อ ก็เป็นแนวนั้น อ้าโต พอดีเขาเลิกการซุมเจ้าเอ้ย พอดีเขาเลิกการแล้วเขามารับกำลังสิย่างไปว่ะ อ๋อโถ่อบผิวเบิ่งแหน่พุ เห็นแต่ตา ไปไสบักอันนี้ ไปขี่รถไปเรือนน้องเขาเจ้าไปกินข้าวเปียก อันนี้ทางเด้อซุมเจ้าแต่ทางลงไปเฮืออันน่ะไปหาเรือนน้องข้อยก็ประมาณห้าร้อยเมตรไป แคมไล่แบบ เป๊ะๆนี่ก็ประมาณกิโลหนึ่งปะเอาไล่กิโลหนึ่งใส่ขี่รถลงไป อยู่ส้นบ้านพู้น อากาศมื้อนี้ก็ร้อนอยู่แต่ว่า มันซอฟต์ๆลงแบบบ่ร้อนจัดอะนะ ร้อนอยู่แต่บ่ร้อนแบบ ไฟไหม้คือหว่าง ทิศก่อนทิศหลังนี่ อันนี้ก็เฮือนพี่น้องนะเจ้าเป็นเฮือนป้า ตะกี้ยังบ่ได้มีบ้านคนในแถวนี้ห่างๆเดี๋ยวนี้ว้ายเต็มเลยคน จะมาแต่ไส เด้ ได้เฮือนน้องข่อย นี่เด้นี่แหละ ได้หันหันขายเครื่องเพิ่นตูบตะกี้ กี้ก็อยู่ตูบน้อยๆข้างๆนี่แหละซุมเจ้า เด้ ฮอดแล้ว มา สั่งได้เด้อผู้ใดอยากตำเด้อร้านเควินอินดี้นี่ ร้านเควินปิ้งจีนอยู่โซนบ้านพี่มามามาใครอยากมา นี่ มันเห็ดแล้วเรียบร้อยแล้วผักที่ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเส้นก็ล้าง หม้อก็ค้างแหละอืมมีแต่ผึกเส้นลงไปแล้วก็กินเลยเจ้า
ตอดมันผม
<laughs> นั่น นี่ต้ม ต้มให้มันฟดมันสุกแล้วก็กินบาดนี้ก็
ใจเต้ ไปละ ตอดมัน
มะเขือเจียว ผักกะปิ เส้นอันนี้บ้านเราค่อยเอิ้นเส้นข้าวเปียกเด้อพี่น้องเด้อซุมเจ้าเอิ้นน่ะเส้นใหญ่แม่นบ่ เส้นใหญ่แม่นบ่ แค่ข่อยเว้าบ่ผิดนี่อาจสิแม่นเส้นใหญ่เว้าความจริงเด้อไปไทยนะ บางร้านก็แซ่บแซ่บบางร้านก็บ่แซ่บแบบมันมันบ่ถูกปากคนลาวหั้นนะแต่บางร้านก็แซ่บแซ่บข้อยมักโดยเฉพาะผักเครื่องเคียงบ้านซุมเจ้า อืม ผักโหระพาก็ใบบักใหญ่สลัดก็ แบบปะไว้ในถาดโลดหั้นนะยุบเอาเองหั้นนะตามใจว่าข้อยมักนะหั้นใด พวกผักนะข้อยแฮ่งมักเลยข้อยมักกินผักซุมเจ้า อ่ะซุมเจ้า ลวกแล้วแหละเสิร์ฟออกมาเลย ปรุงได้บัดนี้ ข้อยก็ถือมาได้บักนาวข้อยเห็นข้อยนะ
เอาเอาเอาขีดแบ่งเอา
อันนี้ปรุง
ขีดแบ่งเอา
มันขี้มาก็เด้อ อืม อันนี้ถั่วงอกเด้อพี่น้องเด้อคนลาวเอิ้นถั่วงอกคนไทยก็เอิ้นถั่วงอกกันแหล้วเนาะ แบ่งกินบ่หมด ทำอิฐว่าจักหน่อยจักสิกินว่ะ แบ่งกินบ่หมดเพิ่นอืมพอละ พอพอ ข้อยกินข้าวเปียกข้อยมักน้ำนิดหน่อยเด้อซุเจ้าเอ้ยข้อยบ่ได้มักน้ำหลายเดะ อือ แค่บ่อีหลีอีหลอก็บ่ได้ซดได้น้ำนะนอกจากข้าวเปียกข้าวคือข้าวเปียกข้าวนี่ผัดซดแท้ซดว่าได้บัดข้าวเปียกอันนี้บ่ค่อยได้ซดปานใดเดะ ปรุงๆบัดนี้
ผักตอน
ตอนอยู่หมอหนึ่งอยู่ได้จุมเจ้าอันนี้หมอลวกได้ พี่ตอน <laughs> ตีนไก่ ข้าวเปียกตีนไก่กระดูกหมู เอาตีนไก่สองอันเกต เอาเลือดให้ในอันหนึ่ง เออพ่อพ่อพ่อ ปกติก็บ่ได้มากินเลือดไปได้หักเอาอันเดียวพอเออฮ้อนฮ้อนพี่หาคนฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อนปรุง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 พี่น้องปรุงปรุง เบิ่งค่อยแกะกัน แกะอันนี้ก็เด้อเจียวก็เด้อพี่น้องเอ้ยเจียวได้นี่ มาพี่น้องมามาปรุงกันเลยน้ำตาล เออใส่หมดเลยซะหวานก็ยาเวลาเราใส่หมกเผ็ดมันหักตัดกันเองเนาะ น้ำตาลน้ำตาล หอมหอมหอมบัวหอมบัว เจียว
ค่ะขอบักพริก
กระเทียม อืมนี่หมักเผ็ดพี่น้อง กินเผ็ดเผ็ด อืม ร้อนแต่ร้อนหวาน
อือฮึ
ซื้อเพิ่นกระถ้วยหนึ่งเศร้าหาบ่ได้ถึงเจ้า
นี่ใส่ของเขา
อืม นี่เก็บบางนาวป้านไม่เก็บ อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินเส้นกินเส้น มามาพี่น้องแล้วแล้ว แซ่บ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 เด็กกินเอง โอ้ว่าน้องขอให้ไง
ตีนไก่สามตีน ตีนไก่ อืมจ้าง เราใส่ผักพริกไปแล้วก็จะจ้างเลยแหละ ก็หนาว
ขากล่องกับบ่มีพี่น้องเออ อืมใส่น้ำตาลพอดี อืม เผ็ดบ่เผ็ด
เพชรอะไรได้เพชรตัวนี้
ตัวใดตัวทงนี้
เออใส่หมดเลย
เออ
ปลาสองถุง
เผ็ดเติมเผ็ดอีก มามาพี่น้องกินข้าวเปียก
ยังมาถ่ายก็ได้ไม่ใช่ถ่าย
อืม
เดี๋ยว
มาพี่น้องชิมชิม กินอันนั้นน้ำมะพร้าวจอกหนึ่งตั้งแต่ตลาดมาแต่ตลาดก็ยังไม่ทันกินข้าวคือกันได้ ผัก กำลังยันยันประจำเดือนมามาผัดมาแหละ ป้าใส่ลายทำมะนาว
เอาซองบิ้ง
ถ้ามันลืมเลยเนาะสงสัยบริจกทงส่งเลยนะ
เอาลืม ลืมคักนะ สามมัน
กะ
ยังไปซื้ออยู่ตลาดอยู่
หืม ยัง
เอาน้ำทางไปบอก
อืม อืม อือบางให้แอนไปซื้อ แล้วก็พอจะถ่ายวิดีโอ ยังแต่กะปิบ่มีเพชรดิบพี่น้อง ผักกะหล่ำผักกาดขาวโลสามสิบเนาะ
อืม
ต้มแบบเปื่อยๆนะแซ่บกว่าเราเผ็ดอ่ะ คือว่า โอ้ยลมพัด แต่แอบโทรมาถามจุดหน่อไม้บ่รู้หรอก
แกงกินเบิดนั้น
หืม บ่ออกหน่อไม้กิมซุงนะครับ บอกบ่ออกเลยเนาะ ไม่เล็กน้องเลยเห็นอยู่ช่องหนอ เอาหักมือก่อนเห็นอยู่ขึ้นอยู่ อยู่ทางในเนาะ ทาง แล้วผู้สาวนี่
แล้วแหละ
อืม ตัดมือหน่อย เอ็นทางหน่อไม้กิมซุก ทางหน่อไม้แรงนอก แค่กินถูกคาบกินข้าวเช้าเพลเลขนะจุ๊บเจ้า อ้วน อันนี้ลดแน่ได้นี่เช้าบ่ได้กินมากินตอนเที่ยงบัดเดียวแล้วก็ไปกินตอนแรกสี่ห้าโมงบัดเดียวยังส่ำนี้ กินข้าวแล้วจึงมีคลิปให้เจ้าเบิ่งคู่มือคู่มือนี่ แค่แบบกินมาจอกมาแจกกันบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำ บ่มีคลิปลงซ้ำก็เบิ่งเนาะ จักลดหุ่นจักจะได้คลิปเนาะ ฝากติดตามช่องทิพน้อยรอลีลาในเด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เด้อซุมเจ้าเด้อ แคปถึกใจก็กดแชร์ให้แน่ เป็นจังได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อโชคหมานร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงหมดทุกคน